วงล้อมมรณะ เบลูก้าหนีนักล่า กลางทะเลอาร์กติก ความเงียบไม่ได้หมายถึงความปลอดภัย ฝูงวาฬเบลูก้านักว่ายแห่งน้ำแข็งกำลังหากินอย่างสงบ แต่สัญชาตญาณเตือน อันตรายกำลังเข้าใกล้ นักล่าแห่งมหาสมุทร วาฬเพชฌฆาตกำลังเข้าล้อม หัวหน้าฝูงออก้าส่งสัญญาณโจมตี การไล่ล่าเริ่มขึ้น ฝูงเบลูก้าหนีเอาชีวิตรอด แต่นี่ไม่ใช่การไล่ล่าธรรมดา มันเป็นกลยุทธ์ พวกมันขับไล่เข้าสู่กับดักน้ำแข็ง เมื่อพื้นที่หายใจถูกจำกัดความหวังก็เหลือน้อย พวกมันถูกบีบให้รวมตัวที่รูหายใจเพียงไม่กี่จุด รูหายใจเล็กๆเท่านั้นที่จะกำหนดชีวิตและความตาย ทุกการโผล่ขึ้นมา อาจหมายถึงความตาย วงล้อมสมบูรณ์แบบไม่มีทางหนี บนผืนน้ำแข็งนักล่าอีกชนิดกำลังเข้ามา แม่หมีและลูกอ่อนสองตัวกำลังหิวโหย กลิ่นของเหยื่อใต้ผืนน้ำแข็งใส เป้าหมายชัดเจน รออยู่ใต้เท้า บทเรียนการล่าเริ่มขึ้นแล้ว วัฏจักรนักล่าและเหยื่อบรรจบกันณจุดเดียว ใต้ก้อนน้ำแข็งนี้ นี่คือการต่อสู้ของชีวิต ที่เดิมพันด้วยทุกลมหายใจ ในวงล้อมมรณะ
ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ และรับชมคลิป ขอบคุณมาก ๆ ครับ